วันที่ สิบห้า นะครับ ตรงนี้ สิบห้า มกราคมนะครับ เราได้รับใบแจ้งหนี้จากการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ตามนี้ อันนี้คือได้รับใบแจ้งหนี้ชำระภายที่ ยี่สิบสอง นะครับ อ่า อันนี้เราก็จะบันทึกในรับใบแจ้งหนี้จะบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป นะครับ เราไปสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ไปรายการรายวันแล้วเลือกสมุดรายวันทั่วไป เป็นการรับใบแจ้งหนี้ นะครับ ใบแจ้งหนี้ที่เราได้รับเลขที่นะครับ E นะครับ สามศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง ลงวันที่ สิบห้า นะครับ เราก็หาครับว่ามีค่าไฟฟ้าไหม มีค่าไฟฟ้าทั้งค่าไฟและค่าไฟค้างจ่ายนะครับ เลือกเข้ามาทั้งคู่เลยนะครับ ค่าไฟค้างจ่ายนะครับ เดี๋ยวตัวนี้อาจารย์เอาค่าไฟขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ เดบิตค่าไฟ เอาเดบิตภาษีซื้อนะครับ เรียงลำดับนิดนึง ภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนดนะครับ แล้วก็ค่อยเครดิตด้วย ค่าไฟฟ้าค้างจ่าย ค่าไฟทั้งหมดนะครับ เป็นยอดรวมก่อนคิดภาษีเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ ส่วนภาษีซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทสามสิบสามสตางค์ ฉะนั้นค้างจ่ายทั้งหมด สองพันสามร้อย สิบสาม บาทนะครับ ยี่สิบสาม สตางค์นะครับ ตามนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องบันทึกอะไรข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็นแค่รับใบแจ้งหนี้เฉยๆนะครับ เราก็กดบันทึก